เราเรามีทางเลือกให้เปรม
อะไร
อารามหรือควิกแมควิกเพย์
คือเพ
โอ้ไม่อยากเล่นเลยเฟรมละเจอกันเจอกันเฟรมไปละ
โอ้ โอ้
เกินโอ้ไอโอมเกิน
<laughs> เจอกันเจอ
ยอกยอกยอก
ผมอยากผมอยากเล่นตัวที่ผมอยากเล่นครับ
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรเหี้ยแบบ quick play กูแบบกูไม่เคยเห็นวันไหนเหี้ยขนาดนี้มาก่อน quick play กันมาทำไมไอ้เหี้ยบายพลิกดีกว่าเยอะอย่างน้อยมันก็แบบเอาบายพลิกเก็บไว้ก็ได้อะ
ทำไมควิกเพย์หาห้องนานยังครับทำไมควิกเพย์หาห้องนานยังครับ
เอออย่างนั้นมึงเอาบายพลิกเก็บไว้ก็ได้เอาจริงกูกูแค่นั้นเลยแค่เอาบายพลิกเก็บไว้อะเอาจริงกูยังไม่บ่นเลย
ก็ถ้า Riot ได้ยิน จากเสียงจากผู้เล่นแฟนๆก็ รู้ไว้นะคนอยากเล่น
พอ
quick play มาก
สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในช่อง Sn0wB100d นะครับ
ไอเปรมหัวเว่ยมันโหดเหรอวะ
เออ
ๆไม่รู้อยากเล่นอ่ะก็อยากเล่นอ่ะ
มันอยากเล่นอะไรเนี่ย
เนี่ยเราอยากเล่นแอลเพราะอยากเล่นเพราะไอ้หัวเว่ยเลยเนี่ย เราว่ามันต้องรอ patch ใหม่มั้ง patch ใหม่อ่ะ skill เดียวเห็นว่าน่าจะตายกันปะ แรงจัดอะ
เฮ้ยทำไมเรา
patch ใหม่
กินเดียวตายเลยเหรอ
แป๊บนึงมึงเหี้ยมึงเวอร์เกินเปล่าโมเดโลอ่ะเป็น
โม
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยทุกคนช่วยด้วย
วิ่งเร็วอ่ะ
เออคือเจมเทคมันไม่ได้แบบเพิ่มโล่แล้วเพื่อนได้แต่เลือดนะมันกลายเป็น
เราเราอ่าน skill ตอนนั่นมันนิดนึงว่า ดับเบิลยู อี มันได้มานะ
ใช่ใช่ไม่ดีได้มานานสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สโล
ไม่เอาไม่ไหว
โอ้โหมันเอาอ๋อมันมันต้องแบบมันต้องถึงก่อนด้วยเหรอโอ้โห อืดเกิน โอเคแม่เราต้อง E W E W แล้วก็ไอ้ Q E แทนแล้วว่า เล่นสองสามตาก็จำได้แล้วมั้ง
แม่งเวลสาม
หาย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 
มึงโง่ชิบหายวะเลย
เอ้ากลับบ้าน teleport เลยเหรอ
เสือก
ป่ามาช้าไง ไป
เฮ้ยร้านตีเลยเหรอ
แพ้เขา
เฮ้ยถ้ากลับบ้านเทจัด งอสตันเอ้ยตันอะไรเฟีย สโล
โดนไปแหละโดนเนี่ย
เหมือนจะแม่ไม่โดน
โอ้ยออกนอกระยะพอดี
แล้วแต่เข้าอ่ะ
เฮ้ย
มันจะมีคอมโบนรกอะโดนทีเดียว
โอ้ยไม่ตาย
เฮ้ยโอ้โหอัพ โอ้โหเมื่อกี้สกอตเกือบตาย
คือแบบการเล็งอะไรเงี้ยมันเหมือนตีบอลมากกว่าใช่ เราซามิล่านะ
โอ้โห
อ๋อนี่ไง
เกิดเกิดเกิดทำหน้าเกิด
จะร้านอยู่โอ้ย
ตายไหมเนี่ยไม่ตาย
โอ้แล้วพวกคาเก้นไอ้เหี้ยกูทำอะไรของกูเลย
เฮ้บอย
อ๋อ อ๋อ โอ้ยถึกจัด
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแล้วเล็กตัวป้อมตีตาย
เดี๋ยวมาเดฟ
ว่าศัตรูที่มึงยืนอยู่คือตี้โยนเกม
กูมา บวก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 
กูตายเมียนตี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 มันมันปัดไปแล้วมันปัดไปแล้วสวย
ไม่ไง
สวยเป็น
แล้วพวกกูเล่นข้างหลวงเนี่ย
เอ้ยแล้วทำไมทำไม skill เรามันนั่นวะ
เออใครสั่งไม่ได้อาซิได้นะ เฮ้ยของกู
โหแบบ you you look your friend แบบ
เลิก
no stupid เหมือนมึงอะ
เลิกกูแค่นี้กูก็บวกมาเลย
มังกรไหมมังกรไหม
お前はもう死んでいる。何？
ตายปะ
ยี่เล่นเล่นติไม่ตายหรอกไม่ตายหรอกดู
ตาย เอ
damage มันเบา
อมันต้องอย่างนี้เลยวะ เรียกพี่ว่า main หัวเว่ยน้องถึงพี่ใช้ Apple ก็เถอะ
โอ้ ถึงพี่ใช้ไอ
โอ้โหเรียบร้อยมังกรเสีย
ไม่เสียหรอกโว้
จริง
ไปได้อยู่กลาง
ส
อีสมัยไม่เสีย
สมัยหิวคิวเดียวสมัยหิวคิวเดียวโบ้
ตายละ ไอ้โว้มึงอีสมัย
เออไปได้มัน
ย้อย ไอ้ยผักอี ไอ้ไอ้ได้อยู่อ้าวเรียบร้อยอันติกลับ
สวย
เฮ้ย
รอดสวยสมิล่าไปไหนวะสวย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 
ไอ้ยังรอดอยู่ปะ
ไอ้โบกูกลับมาแล้วอะไอ้โบกูกลายเป็นป่า
เออพี่โบผมมาพี่โบผมมา
ไอ้วันแรกๆที่พวกกูเล่นแอลกันไอ้โบแม่งเล่นป่าแบบล้าใครไม่ได้เลยอะ ไอ้เปรมมันมาไอ้เปรมมันมาไอ้โบแบบฟอร์มมันเลยกลับมา
เรามาเรามา
มันเอาตีกูไป
แน่นอน อ๋อคือเราไม่ต้องเสียแอนิเมชันเอ้ยก็ดีดีดีจัดเลย
เอ็กซอส
ก็ไม่เห็นเก่งนี่หว่าซามิล่า
ได้อยู่ได้อยู่ตอนนี้ตอนนี้สวนได้
มันตรวจได้มันไม่มีทางแพ้ไม่มีทางแพ้เลยไอ้เหี้ย
จะกลับมาฟาร์มเลน ขอซิหน่อยครับ
โอ้ยโอ้โห
ไปเราจะจะ เอา
ไอเปรมโชว์พลังแห่งหัวเว่ยหน่อย
โมเดลตายโมเดลตายโมเดลตาย
เอาเพลย์
ไอเปรมพลังแห่งหัวเว่ย
วิ่ง มันไม่ตายมันติดนติอะ
เอา เอาไอ้ตายไม่ตายเหรอ
เออมันมันติ
เราอยู่ข้างบนเราอยู่ข้างบนเราอยู่ข้างบนมามามา เฮ้ยโดนเหรอ
อุ้ย
เกือบ
สวยสวยสวยเปรม
แล้วทำไม่ได้
วิ่งวิ่งอ้าว
ปีฟอปีฟอ
มันไม่ได้ไม่ได้มี damage นี่หว่า
ซามิล่าระวังซามิล่าระวังซามิล่าระวังซามิล่า
ชีเนฟบอกว่าอ้าว
มันน่าไป
กูเข้าข้าง
อุ้ย เออคอลเลกเตอร์
สวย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 โอมาโอมาโอมา
โอ้โห โอ้โห
ๆโอ้เหี้ย
โอ้โห
ดูมันดูความผิวของมัน
โอ้ย
ชนะไปเถอะพี่
อย่าให้เป็นเต้ามันอย่าให้
โอ้ลิต้าลิต้ามา save the day
ไอ้แค่ตอนนี้กูยังไม่ได้แบบแสดงฝีมือจริงเลยว่ะขออีกตาแล้วกันอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้แสดงฝีมือด้วยว่ะ นี่ระเบิดไหม
ไอเปรมมันเล่นหัวเว่ยเลยเหรอไอเปรมมันเล่นหัว
เฮ้ยเรามาเรามาเรามาเราเข้าหลังเราเข้าหลัง
เฟีย
เอ็กซอร์กูเอ็กซอร์
เฟียเฟียเอ้ยสวยสวย ระเบิดโอ้โหมันมันต้องขนาดมันไม่อย่างนี้ดิวะ
โดน พันหนึ่ง
speed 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 น้องๆ
พันหนึ่ง ไปไหนไปไหนไปไหนเอาเวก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 
เฟีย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 
รูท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 ติดรูทติดรูท
เอากลับกูกลับกูกลับ
ตายอ้าวเอาปักแฟด
อ่ะแค่ติดใส่หน้าเนี่ยนะ
ไอ้นั่นแฟดไอ้แฟด speed เร็ว วิ่งอุ้ยมาดิสวนดินี่สวนดิ
ใครซ่า
เอาคิดไม่ถึง อ้าวมึงตายแทนนะกูบอกแล้วมึงตายนะ
เฮ้ย อ๋อหนึ่งหนึ่งเหรอโอเค
ลาก่อนมาเลย
อ่ะระวังวงเผื่อไว้
ลาก่อนมาเลย
สวย
สวย เอ้ยไอไอ
มึงยื้อให้ skill อีโยเนะมันแบบไอ้เนี่ย กูอันนี้คืออีกูหมดแล้วนะเมื่อกี้
ไอ skill โดน Stop! ไอ้นี่ไปแล้ว เอ้า ไอซ่า
เฮ้ยระวังระวังซามิน่านะระวังซามิน่านะ
เออ
ระวังซามิน่าระวังซามิน่า
ก็ให้มันมาดิวะ โอ๊ย
โอ้โหเฮีย
อีกโนติชโนดาเมจแล้วกูหยิบไมโลยืนกับแอซซี่มานะ
<laughs> carry นี่เยอะจินยังดีกว่าเลย
เจสันตี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันหายไปแล้วอันนี้มันไม่ติดแล้วนะนี่มึงเก่ามากเลยนะ
อุ้ยอ๋อนึกว่าเห็น
<laughs> อันนี้เห็น
bro แต่แต่
เออเออ เออ โดยกล้าเผา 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 เออ เออเออเอาดิเอาดิ
ไอ้เหี้ยระวังไปทัน
เอาดิ เอาดิ Oh no โอ้โห skill มันไกลกว่าเราว่าตัวเนี้ย
นามิหาย
สวยว่า
นามิมา
เฮ้ย
ตาย เอามันไม่เอากูไม่เอากูไม่เอากู
เลยล่างเลยล่างเลยล่าง เลยล่าง
เฮ้ยคุณนึกคุณนึกว่าไอโอมโดนเหมือนกันไหม
กูรู้ว่าโดนไอ้เหี้ยเรียกกูมิดหลอดไอ้เหี้ยไอ้โบสวน เพื่อนกูได้มังกรครับแซ่
อ๋อแล้วจะ W นี่มาแล้วก็พิษ Oh no อ๋อโอเคเราตายอ่าไม่รู้เราเดินมาบนด้วย
สลัดเข้าไปปะเมื่อกี้ก็เหมือนเห็น
เซอร์เซอร์ลามันกำลังมา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปรอด้วย
เอ้ยเดี๋ยวไปรอของโบเนี่ยโบไปรอผิดคนเปล่า
ไป ไปลองครับ มันมันมันจะโดนตัดหน้าก่อนแล้วเมื่อกี้
<laughs> คิวแตกเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวพี่พี่เลนพี่เลนพี่เลน
ยังรู้ไม่ไปต่อ
โอเค
อ้า
ไอโดนอะ
โบ W
ไอ้โบโดน
<laughs> เอ้ยเอามาดิ
ตายชิเนโบ
เร็ววิ่งเร็วดิ เออ
เออ โอ้ยเดี๋ยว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 กำลังไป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 ฮีโร่กำลังมา
อ๋ออ๋อ
ฟิล์มอันติเก็บหมดเพนตาคิว
อ้าว ตายไปหนึ่ง
ตายไปสอง ตายไปสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงหนีกูทำไมเนี่ย
ตายไปสี่
โอ้เพื่อนเก็บหมดเพื่อนร้านหมด <laughs> ไอโอมเอ็ดดิ โอ้ยแตก
ตายไปเลย
เฮ้ยได้ติด
เบียร์ โอ้ย
Goodbye โจโจ
และตีพี่แก
อ้า
บอกกัน
ตายไม่ตายให้มันรู้ไปอ่ะ
ไม่ตาย
ไอ้กูเทไม่ได้ไอ้เหี้ย
มีรูบับมีรูบับ
เทไม่ได้
โอ้ย
ไอ้โดนวะ
โอ้ยอยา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 
ถอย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 บ้านบ้านแตกไอ้เหี้ย กูจะเทก็เทไม่ได้เมื่อกี้กำลังจะเทเลย
เอาดิห้าร้อยเก้าสิบตายเออสวย
ดูให้โล
เฟีย
ไอ้พวกมีแต่มันอยู่
เอาว้าว
ไอ้พวกโวไอ้นี่ให้เร็ว
วิ่ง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 
ไอ้เร็วไล่ไอ้เร็วไล่สุด
โอ้ตัน
โอมให้โลสวย
ที่ตันตัน
อ๋อ
เพื่อนมึงจะตายหาแล้ว
เอามังกรกูไปแล้วทำไมอะไอ้เหี้ย
เอามาต่อเอามันต่อไม่มีอะไรต้องกลัวไม่มีอะไรต้องกลัว ทุกคนเราออโต้บอทถอยทัพ
ยังรอดอยู่ได้ไง
เอาเฟียดิ
เดี๋ยวเหมือน
เดี๋ยว ใครไอ้เลี้ยวไอ้เลี้ยวมัน อยู่กันที่
เขาเรียกว่าอะไรเฟดมันบล็อกอ่ะ
มึงอะไรอ่ะน่ารำคาญว่ะเหี้ย
ไอ้โบ้ไอ้โบ้เรายังไม่อยากตาย
เราดิจะตายเนี่ย
ไอ้โบ้เราเฟีย โอ้ no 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 no
กว่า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  กว่ากว่ากว่า
แล้วติด
โอเคเดี๋ยวมาสั่นเอ้ยได้อยู่โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวยเพื่อน
มึงก็พูดเกินไป
ไอ้เหี้ยนี่ กูดูด่าไปเนี่ย
เอาจริงๆกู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 ไม่ชอบเพราะมันง่ายเกินเลย
ใช่ใช่ มันโอ้มันพูดถูกมันไม่ได้พูดผิด
มันไม่ ไม่ค่อยหนุก
อ่า
นี่ คิว
โอ้ย
เอ็กซอร์เปมไอเปมมึงต้องรอดเปมมึงต้องรอดไอเปมไอเปม
ไอ้บอลวิ่งมาบอลวิ่งมาข้างหลังมึง
เฟีย
โอ้ยกูมีกูมีกูมีกันเนี่ยกูมีกันเนี่ย
เอ โอ้ปวดน้ำตาไหลครับผมเจอตี้พิมพ์จีจีอย่างเงี้ยผม
เอา
กูพูดว่านะกูพูดว่านะ
น้ำตากูไหล
ตลก
เฮ้ยแกนี่คนเดิมไอ้แกนี่คนเดิมไอ้ไอ้ยี่เวตาเมื่อกี้
แคสโซคิวเหรอ
อ่ะแล้วกูเจออยู่เนี่ย คนอะไรกูเป็นการเรียน กูนายโถบุตรชาโอโรเน
เลสเปกโบเลสเปก
โอ้ย
เนี่ยหรือว่าจริงมันเป็นเฟริออสจริงวะ
โอ้ my god โอ้อยู่นี้กูไม่มีอันติไอ้เหี้ยมันหกแล้วอะอะไรวะ
ไอโบ no it it's a pili what no no enemy
โอ้โหแล้วเก่งยังกับตัวตีใกล้เนี่ย
แต่ไม่มี
มึงดูการเล่นการเองว่ามันยากนะเว้ยคือแบบกว่ามึงจะ skill E ให้โดนศัตรูให้ครบได้กูว่ามันยากอยู่นะ bro calm down dude dude
ไอโอไอโอโดนแทงไอโอโดนแทง
dude
ไอโอไอโอโยนแทงโอแทงโอมยับเลย
มึงดูความโง่ของมันดิไอ้เหี้ยกูจะสู้มันยังไงเนี่ย
เออโดนแทง
นี่มัน
ทำไมเราต้องแพ้แบบแพ้หนึ่งตัวอะไรอย่างงี้เดี๋ยววะแบบตาเมื่อกี้แล้วก็แพ้แค่ไอ้ตาก่อนนั้นนี้ก็แพ้แค่ซามิล่า
โอ้เหี้ยมีเซรี ใครมันแจกโยนี้ไอ้เหี้ยเอางี้ดีกว่ามึงดูใครแจกโยนี้
เออจริง <laughs> เก้าหนึ่งนะ
เออ